เพื่อนๆนะครับวันนี้ทีมงานสถานีข่าว New Rescue ออนไลน์ครับก็กลับมา on air สดครับวันนี้ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์มานะครับเกี่ยวกับโครงการดีๆนะครับที่อยากนำเสนอนะครับเกี่ยวกับการสอนนะครับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็ตามนะครับการปั๊มหัวใจนะครับและการสอนการใช้เครื่อง AED นะครับเครื่องนะครับเกี่ยวกับการ ใช้เครื่อง AED นะครับ หัวใจนะครับปั๊มหัวใจอัตโนมัติ AED ก็ต้องขอขอบคุณข่าวมาจากทีมงานนะครับบริษัท sierra นะครับซึ่งต้องการสนับสนุน นักกู้ชีพกู้ภัยครับและภาคประชาชนทั่วไปโอ้ยเป็นข่าวดีมากเลยครับหลายๆท่านเองคงอยากมีความรู้ ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และอยากรู้หลักในการปฐมพยาบาลสากล นะเขาเรียกว่า First Aid นะฮะเรามีสอน First Aid ในการสอน CPR ท่านจะได้รู้หลักในการปั๊มหัวใจทางผู้ใหญ่และเด็กนะฮะว่าจะต้อง มีอัตรากดเท่าไหร่หรือกี่เซน ในการช่วยเหลือเบื้องต้นยังไง และหลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่งที่จะสอนคือสอนการใช้เครื่องนะครับปั๊มหัวใจอัตโนมัติหรือเรียกว่า AED หลายท่านคงจะเห็นสัญลักษณ์นะครับเกี่ยวกับ รูปหัวใจและคำว่า AED นะครับอันนี้ก็จะเป็นสอน นะครับ ที่สนใจนะครับหลักสูตรมาก่อนหลักสูตรเนี่ยเราได้ของสถาบัน ECSI นะครับก็จะมีหลักสูตรมาให้เราสอน นะครับเป็นประกาศนียบัตรพร้อมใบประกาศก็จะมีบัตรนะครับบัตรด้วยมีบัตรเล็กๆเดี๋ยวผมจะลงรูปการ์ดให้ทีนะครับผมเองก็ได้รับการฝึกอบรมผ่านของสถาบัน ECSI นะครับมาด้วย นะครับราคาอบรมนะฮะ 1,500 บาทเรียน 2 วัน นะครับ First Aid CPR AED 1,500 บาทราคานี้ไม่มีอีกแล้ว รับจำนวนจำกัดนะครับผู้ที่สนใจทั้งภาคกู้ชีพกู้ภัยประชาชน นะครับ 1,500 บาทท่านจะได้รับบัตร ของสถาบัน ECSI และใบประกาศจากสถาบัน ECSI นะครับโดยการรับรองโดยบริษัท sierra นะครับซึ่งเป็นบริษัทสอน นะครับ training เกี่ยวกับ งาน rescue ต่างๆนะครับหลักสูตรนะครับเราจะเรียนกัน2วันนะฮะผมลงไว้ด้านหน้าผมแล้ว นะครับมี6รุ่น เรารับไม่เยอะท่านผู้ชมอย่าตัดสินใจนานเปิดกุมภานี้แล้วรุ่นที่1 18 19 กุมภาดูวันว่างนะครับเดี๋ยวผมจะลงตารางให้ด้านล่างไม่มีราคานี้ที่ไหนในโลกครับเรียนหลักสูตรสากล 1,500 บาท เรียน2วัน นำไปใช้นะครับติดตัว บัตรมีอายุ2ปีมาต่อ1ครั้ง นะครับนี่ราคาเป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษขอขอบคุณบริษัท sierra นะครับซึ่งจัดราคาโปรโมชั่นให้กับนักกู้ชีพนักกู้ภัยและภาคประชาชนไทยที่เล็งเห็นนะครับทำอย่างไร นะฮะคงเห็นข่าวหลายข่าว ปั๊มหัวใจและไม่รอดปั๊มหัวใจผิดวิธี นะครับเราก็ไม่นิ่งดู ได้แต่ทั้งสิ้นครับถึงเราเป็นภาคเอกชนเล็กๆแต่เราก็ทำด้วยความตั้งใจจริง อยากเห็นพี่น้องทุกคนปั๊มหัวใจเป็น นะครับปฐมพยาบาลเบื้องต้นเป็น หยิบใช้เครื่องมือเป็น อันนี้สิ่งสำคัญมากเลย ท่านเรียนท่านไม่ต้องหวังช่วยคนอื่น หวังเอาไว้ช่วยคนในบ้านท่านก็พอ ราคา 1,500 บาท ไม่มีเยอะนะครับจัดรุ่นละ20 คน รุ่นที่1 18ถึง19 กุมภาพันธ์รุ่นที่2 23ถึง24 กุมภาพันธ์ รุ่นที่3 25 26 กุมภาพันธ์ รับรุ่น4วันที่1วันที่2มีนา รุ่นที่5วันที่7วันที่8มีนา และรุ่นสุดท้ายนะครับของไตรมาสแรกเลย25 26 มีนาคม เราจะเรียนกันที่โรงเรียนรามบริรักษ์ซอยรามอินทรา34 แยก 10นะครับ เราจะเรียนกันอบรมกันที่โรงเรียนรามบริรักษ์ซอยรามอินทรา34 แยก 10เท่านั้น ซึ่งผมบอกว่าราคา 1,500 บาท ไม่แพงครับ สำหรับความรู้เรื่องดีๆแบบนี้ นะครับท่านใดที่สนใจคอร์สนะฮะ ติดต่อมาด้านล่างเลยนะครับสถานที่เนี่ยเราสามารถมาสมัครได้เองที่บริษัทยูนิเลสคิวจำกัดนะครับซึ่งเราตั้งอยู่ใต้สถานีรถไฟฟ้า BTS สะพานควายข้างไปรษณีย์สามเสนใน หาไม่ยาก search คำว่านะครับบริษัทยูนิเลสคิวก็ได้ สถานีโทรทัศน์ข่าวออนไลน์นิวเลสคิวก็ได้นะครับเอกสารมาสมัครก็ไม่ยุ่งยาก สำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านอย่างละ1ชุด ค่าสมัคร 1,500 บาท บางท่านไม่สะดวกมาสมัครด้วยตนเอง สามารถโอนเงินได้ในนามบริษัทยูนิเลสคิวจำกัด ธนาคารกสิกร นะครับออมทรัพย์ สาขาบิ๊กซีสะพานควาย หมายเลขนะครับ009 3207 475ผมทวนหมายเลขอีกครั้งนะครับหมายเลขการโอนเงินค่าสมัคร 1,500 บาทของท่าน009 327 475และท่านก็โทรมาประสานที่ผมหมายเลขโทรศัพท์0824915225นะครับเอ้า มีโครงการดีๆแบบนี้นะครับเราไม่รอช้า เรารีบมาบอกท่านก่อนนะครับก็ท่านใดที่สนใจนะครับก็รีบมาติดต่อ ลงทะเบียนนะครับชำระนะครับในการสำรองการอบรมได้เลยนะครับเปิด6รุ่นรุ่นละ20ท่านเท่านั้นเรียนเสาร์อาทิตย์นะครับเรียนเสาร์อาทิตย์ราคานี้ไม่มี อาหารกลางวันให้นะครับต้องแจ้งให้ทราบก่อนเพราะเราจัดราคาพิเศษให้ท่านเรียน2วัน 1,500 บาท ทิ้งท้ายหน่อย หลายท่านเลยสำหรับนักกู้ชีพกู้ภัยหลายท่าน นะครับที่สนใจ อยากต่อยอดนะครับขอให้ท่าน เรียนผ่าน Standard First Aid CPR AED ก่อน และคอร์สต่อไปที่จะเป็นคอร์สท้าทายสำหรับท่านคือ Basic Life Support นะฮะซึ่งอันนี้ นักกู้ชีพกู้ภัยเราใฝ่ฝันมากนะครับอยากจะเรียนหลักสูตรนี้ซึ่งเราก็ได้รับการรับรองนะครับเป็น Training Center ของ SA นะครับประจำประเทศไทยแล้ว นะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับท้ายนี้ บริษัท sierra นะครับขอเรียนผ่านมาทางผมนิดนึงแต่นะตัวแทนแต่งตั้งแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ว่าการที่จะนำโลโก้ของบริษัท sierra ไปใช้หรือมีการแอบอ้างนะครับชื่อบริษัท sierra ไปจัดการอบรมใดๆทั้งสิ้นหากเราตรวจพบทางบริษัท sierra นะครับจะดำเนินการทางคดีถึงที่สุด นะฮะพอดีได้ข่าวมาว่า มีบางท่าน นำชื่อของบริษัท sierra เนี่ยนะครับออกไปหากิน ว่าจัดโดยบริษัท sierra ซึ่งการกระทำใดๆทางบริษัท sierra นะครับไม่มีส่วนรู้เห็นใดทั้งสิ้นนะครับก็สามารถสอบถามเรามาก่อนได้ว่าจริงหรือเท็จนะครับวันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับสนใจก็ติดต่อได้นะครับเข้ามาวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ